สวัสดีค่ะ วันนี้ยายแดงจะมาเก็บบักพริก บักพริกต้นนี้มันสูงปลูกบ่ได้ปลูกใส่ขี้ดินปลูกใส่กระถางไว้มีต้นเดียว ต้นเดียวแล้วก็สูงสูงสูงท่วมหัวนี่ยายต้องเอาโต๊ะเก้าอี้มาลองขึ้นเก็บ สิเก็บบักพริกใส่กะละมัง นี่โต๊ะเก้าอี้ นี่ต้นบักพริกป๊าดสูงคักพี่น้องเอ้ย อึ๊บตายตกตายซะเนาะ บักพริกบักพริกบักพริกดกเป็นดกสูงถ่วมหัวเย็นมือ นี่ ขนาด ขนาดเอาโต๊ะห้องเก็บยังยังบ่ถึงอยู่ เอาลน จะเจ็บบักพริกไปขาย กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้ยเก็บยากพี่น้องเอ้ย แกก็บ่ออก ตายบ่บาด สิใส่สองมือพุ่นบ่บาดเอาเอาเอาซ้ำนี่ก่อน